ขอถวายความนับถือนะครับ พระภิกษุสามเณรทุกรูปนะครับที่กำลังเตรียมตัวสอบนักธรรมนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับเป็นเรื่องของนักธรรมชั้นเอกวิชาธรรมวิจารณ์นะครับธรรมวิจารณ์ ก่อนที่เราจะไปติวนะครับ เรามาดูเนื้อหาโดยย่อก่อนนะครับนะว่ามีอะไรบ้างเราต้องศึกษาอะไรบ้างนะ ในส่วนของธรรมวิจารณ์นะครับ นักธรรมชั้นเอกเนี่ยจะมีส่วนของปรมัตถปฏิปทากับสังสารวัฏเนาะ ก็จะอธิบายโดยย่อแล้วกันนะครับ ว่าแต่ละอย่างมีความหมายว่ายังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ เรื่องของนิพพิทาความเบื่อหน่ายเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายในสังขารอย่างนี้นะครับ อืม วิราคะสิ้นกำหนัดวิมุตติหลุดพ้นวิสุทธิ์ความหมดจดสันติความสงบนิพพานก็คือความดับ นะนี่นี่คือนี่คือส่วนส่วนของปรมัตถปฏิปทา ในส่วนของสังสารวัฏนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรรมนะเรื่องของกรรมผลของกรรม กรรมฐานนะครับมีสมถะกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน อ่าสมถะก็สงบใจวิปัสสนาก็เรืองปัญญาใช่ไหม อนุสติการระลึกถึงใช่ไหมครับติลักขณาติลัก ติลักขณะ อ่ากถานะครับก็คือไตรลักษณ์นั่นแหละครับอ่าไตรลักษณ์ สติปัฏฐานสูตรอ่าสติปัฏฐานสี่นะ มีอะไรบ้างมีกายเวทนาจิตธรรมใช่ไหมคิริมานนทสูตรก็มีมีเนื้อหาอยู่นะครับก็โดยย่อๆนะครับวันนี้ก็ เนื้อหาประมาณนี้นะครับในส่วนของวิชาธรรมวิจารณ์นักธรรมชั้นเอกนะครับอ่ะต่อไปเรามาดู แนวข้อสอบอืม ว่า ควรหรือว่า มีประมาณไหนบ้างนะครับโอเคครับในส่วน อี พี แรกนี้นะครับ เริ่มเลยแล้วกัน อี พี แรกนี้ก็ข้อหนึ่งครับเขาถามว่า บุคคลเช่นไรชื่อว่าติดอยู่ในโลกผู้ติดอยู่ในโลกจะได้รับผลยังไง อ่า ยังไงครับติดอยู่ในโลกนะครับอืม ผู้ติดอยู่ในโลกจะได้ผลยังไงนะครับอ่ะมาดู คนที่จะติดอยู่ในโลกครับหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของคนผู้ไม่พิจารณา ไม่ยังเห็นโดยท่องแท้ มิหนำซ้ำเพลิดเพลินในสิ่งอันให้โทษ นะครับ หลงระเริงจนเกินพอดีในสิ่งอันอาจให้โทษ นะหลงหลง อ่า แล้วก็ติดในสิ่งอันเป็นอุปการะ ใช่ไหม อย่างนี้ชื่อว่าติดอยู่ในโลกนะครับนี่ลักษณะนี้ นะครับลักษณะนี้ติดอยู่ในโลก เอ่อเป็นโดยธรรมดาครับก็ต้อง คนที่ติดก็ต้องได้รับการเสวยอะไรครับสุขบ้างทุกข์บ้าง นะ สุขก็สุขเป็นแบบไหนสุขเพียงอามิตรนะอามิตรคือสุขก็คืออาศัยสุขที่เกิดจากวัตถุสิ่งของนะครับ เป็นต้นอย่างเงี้ยติดอยู่ในโลกครับ อ่า ทั้งทางดีกับไม่ดีนะ ทางไม่ดีก็ลักษณะคือเพลิดเพลินในโทษ ทางที่ดีก็คือติดในเนี่ยติดในสิ่งที่เป็นอุปการะ ดังนั้นก็ ต้องปล่อยวางปล่อยวางนะครับ ข้อต่อไปข้อที่สองถามว่า อุเทศว่าสูทั้งหลาย จงมาดูโลกอันตรการตาดุจราชรถ ราชรถที่พวกคนเขาหมกอยู่แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ เขาถามว่า ตอนไหนแสดงปรมัตถปฏิปทาตอนไหนแสดงปรมัตถ์ตอนไหนแสดงสังสารวัฏ แล้วก็ทำไมหรือว่าเพราะอะไรทำไมอ่าเพราะอะไรนะเรามาดูนะ ในส่วนที่หนึ่ง เนี่ยส่วนที่หนึ่งนะครับสูทั้งหลายจงมาดูโลกอันตรการตาดุจราชรถอันนี้แสดง ปรมัตถปฏิปทา นะครับทำไมถึงแสดงปรมัตถะก็เพื่ออะไรครับ เพราะประสงค์จะให้ดูเพื่อนิพพิทาคือให้เกิดความเบื่อหน่าย นะ ส่วนที่สอง แต่พวกผู้รู้หาข้องอยู่ไม่อันนี้แสดงปรมัตถ์ นะแสดงปรมัตถ์นะครับ เพราะแสดงถึงความรู้ที่เป็นเหตุให้พ้นจากความข้อง ความข้องอยู่ซึ่งเป็นปรมัตถธรรม อันนี้แสดงเหตุผลนะอืม ในส่วนที่สาม ส่วนที่สาม ที่พวกคนเขาหมกอยู่ นะครับอันนี้แสดงอะไรครับแสดงสังสารวัฏ อ่าเพราะต้องวนเวียนท่องเที่ยวไปในอ่าท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏนี่แหละด้วยความเขลานะครับ นี่คือให้แยกตอบแบบนี้นะครับอ่าในส่วนที่หนึ่งคือสูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันตรการตาดุจราชรถอันนี้เป็นปรมัตถปฏิปทาแต่พวกผู้รู้หาข้องอยู่ไม่อันนี้เป็นปรมัตถ์สุดท้ายที่พวกเขาหมกอยู่อันนี้เป็นสังสารวัฏนะครับ โอเคนะคำถามจะยากหน่อยนะแต่ก็พอเข้าใจได้ ข้อที่สามอ่าข้อที่สาม อุเทศว่าสูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้โลกในที่นี้หมายถึงอะไรคนมีลักษณะอย่างไรชื่อว่าหมกอยู่ในโลก อืม นี่คำถามแรก คำถามที่สองอืม โลกครับนะโลกโดยความหมายคือแผ่นดินอ่านี่โดยตรงนะ ความหมายที่หนึ่งแปลว่าแผ่นดินความหมายที่สองนะครับคือโลก ก็คือหมู่สัตว์ผู้อาศัยอยู่ในโลกนะครับ คนผู้ไร้วิจารณญาณไม่หยั่งเห็นโดยถ่องแท้เพลิดเพลินในสิ่งอันให้โทษ ละเลงจนเกินพอดีในสิ่งอันอาจให้โทษนะแล้วก็ติดอยู่ในสิ่งที่เป็นอุปการะถอนไม่ออก คือลักษณะคนแบบนี้นะเป็นลักษณะของคนที่หมกอยู่ในโลกนะคนหมกอยู่ในโลกเนี่ยได้รับสุขบ้างทุกข์บ้างเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าสุขก็เป็นสุขเพียงการอาศัยอามิตรนะอาศัยสิ่งของนะครับก็ ตอบลักษณะนี้นะครับ อ่าข้อต่อไปครับ ข้อที่สี่อุเทศที่ว่าเอถะ ปัสสะทิมังโลกัง ซึ่งแปลว่าสู่ทั้งหลายจงมาดูโลกนี้พระศาสดาชวนให้ดูโลก โดยมีประสงค์ใดอ่ามีพระประสงค์ใดครับ ทรงปลุกใจ นะให้อย่างเห็น ลึกลงถึงคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ของสิ่งนั้นๆนะให้เห็นทั้งคุณทั้งโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์นะครับ อ่า เห็นแล้วก็ให้รู้จักอะไรครับ รู้จักละสิ่งที่เป็นโทษ นอกจากละสิ่งที่เป็นโทษแล้วก็ ไม่ให้ติดข้องอยู่ในสิ่งที่เป็นคุณเห็นไหม นี่คือพระประสงค์นะครับ ข้อที่สี่เอ่อข้อที่ห้าคติคืออะไรสัตว์โลกที่ตายไปมีคติเป็นอย่างไร คติแปลว่าที่ไปเนาะหรือว่าทางไป ถ้าแปลก็ภูมิหรือภพเป็นที่ไปหลังจากตายแล้วอืม เขาถามว่ามีคติเป็นยังไงมีเท่าไหร่ก็มีสองครับนี่คติมีสองนะครับหนึ่งทุคติทุแปลว่าชั่วอ่าทุแปลว่าชั่ว ภูมิเป็นที่ไปข้างชั่วนะครับ ซึ่งเกิดจากการประพฤติอะไรครับทุจริตทางกายวาจาใจประพฤติชั่วทางกายวาจาใจนั่นแหละนะครับ สองสุสุแปลว่าดีนี่ดีนะครับเกิดจากการประพฤติสุจริตนะก็คือประพฤติดีทางกายวาจาใจนั่นเองนะครับ โอเคนะอันนี้ นักธรรมตรีก็มีแล้วครับเนี่ยเรื่องของทุจริตสุจริตนะครับต่อไปข้อหกในส่วนสังสารวัฏสัตว์โลกตายแล้วมีคติเป็นอย่างไรมีอุเทศบาลีแสดงไว้อย่างไรอืมโอเค สัตว์โลกตายแล้วมีสองคติอืมก็มีเรื่องของ สุคติกับทุคติ นะครับมีอุเทศบาลีแสดงว่าอ่าอันนี้ จำนิดนึงนะครับจิตเตสังกิริเถทุคติปาติกังขา แปลว่าเมื่อจิตเศร้าหมองทุคติเป็นอันต้องหวัง ต่อไปจิตเตอสังกิริเถสุคติปาติกังขาเมื่อจิต ไม่เศร้าหมอง สุคติเป็นอันหวังอ่าเป็นอันหวังได้นะครับนี่คือ อันนี้คือเป็นอุเทศบาลีนะครับอุเทศ บาลี นะก็ท่องไว้เพื่อไป ยกตัวอย่างแสดงอุเทศบาลีให้ เวลาตอบด้วยนะครับถ้าเขาถามเนาะ ต่อไปข้อที่เจ็ดคำว่าสุคติในพระบาลีว่าจิตเตสังกิจิตเตอสังกิริเถสุคติไปคืออะไรมีอะไรบ้าง นะสุคติก็คือ ภูมิเป็นที่ไปทางดีใช่ไหมก็มีสองครับมีเทวะหนึ่งกับมนุษย์หนึ่งหรือ สุคติหนึ่งโลกสวรรค์หนึ่งนะครับตอบได้สองอย่างนะ ข้อที่แปดความเป็นอนัตตาแห่งสังขารพึงกำหนดรู้ด้วยอาการอย่างไร กำหนดยังไงครับอนัตตาแห่งสังขาร อนัตตาความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแห่งสังขารกำหนดดูด้วยอาการสี่ประการนี้หนึ่ง ไม่อยู่ในอำนาจ ควบคุมไม่ได้นั่นแหละ สอง แย้งต่ออัตตา ก็คือมันตรงกันข้ามนั่นแหละ อัตตาคือตัวตน มันแย้งคือไม่มี ไม่มีตัวตน สาม หาเจ้าของมิได้ ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับ สุดท้าย สูญสลายไปนะครับ นี่คือลักษณะของอนัตตาแห่งสังขารนะครับ จำไว้สี่ข้อ ข้อที่เก้า สอุปาทิเสสนิพพานกับอนุปาทิเสสนิพพานต่างกันอย่างไรนะครับ พระบาลีว่าเตสังวูปสโมสุโค ความเข้าไปสงบแห่งสังขารเหล่านั้นเป็นสุขจัดเป็นนิพพานชนิดในนะครับ ก็มีสอง มีสะใช่ไหม มีสะกับมีอะ นะ สะก็คืออะไรครับ มีเบญจขันธ์เหลือคือขันธ์ห้านั่นแหละ พูดง่ายๆคือยังไม่ตายนะครับ นิพพานแต่ยังไม่ไม่สิ้นชีวิต นี่คือสะอุปาทิเสสนิพพาน ส่วนอนุปาทิเสสนิพพานเนี่ย ดับกิเลสด้วยเบญจขันธ์ก็ดับด้วย ก็หมายความว่า ตายทั้งคนตายทั้งกิเลสนะครับ อืม เตสังวูปสโมสุโขเป็นแบบไหนก็เป็นแบบอนุปาทิเสสนิพพาน ก็คือ ตายทั้งคนตายตายทั้งกิเลสนะ ตายทั้งสองนะครับ อ่า โอเค ข้อต่อไป ข้อสิบถามว่านิพพิทาคืออะไร มาแล้วครับ นิพพิทา บุคคลผู้ไม่ประสบลาภยศสรรเสริญ นี่เป็นยังไง สุขทุกข์ อ่าไม่ใช่ บุคคลผู้ไม่ประสบลาภยศสรรเสริญสุข จึงเบื่อหน่ายระอาอย่างนี้จัดเป็นนิพพิทาได้หรือไม่เพราะเหตุไร นิพพิทาแปลว่าความหน่ายในเบญจขันธ์หรือว่าในขันธ์ห้า หรือทุกขขันธ์ด้วยปัญญา ก็คือหน่ายหน่ายด้วยปัญญา การที่คนเราไม่ประสบความสำเร็จแล้วเกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้เนี่ย มันไม่ใช่นิพพิทานะครับ ไม่ใช่นิพพิทา มันเป็นเรื่องของความนี่ท้อแท้ นะ ถ้านิพพิทาต้องเบื่อหน่ายในขันธ์ห้าในสังขารนะครับ อืม เบื่อในทุกข์อย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปข้อที่สิบเอ็ดนิพพิทาคืออะไรแน่ ปฏิปทาเครื่องดำเนินให้ถึงนิพพิทานั้นต้องทำยังไงนะครับ โอเค ให้ความหมายอีกรอบนึงนะ นิพพิทาแปลว่าความหน่ายในทุกขขันธ์ อืม อย่างนี้นะครับ ทำอย่างนี้นะ จะทำยังไง เอ่อ ที่เขาถามว่าปฏิปทาเครื่องดำเนินให้ถึงนิพพิทาทำยังไงก็นี่ พี่นายเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ นะครับ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา นี่นะ ขีดเลยนะ ขีดเลยนะ อืม แบบนี้แล้วนะครับ จะเกิดนิพพิทาหน่ายในทุกขขันธ์ ไม่เพลิดเพลิน ไม่ยึดมั่น หมกมุ่นอยู่ในสังขารอันยั่วยวนเสน่หา อย่างนี้ นะครับ พิจารณานะครับ ต้องพิจารณา ต่อไปข้อที่สองถามว่าสมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐานต่างกันยังไง อ๋อ ต่างกันสิครับ อ่า สมถะกับวิปัสสนาเนี่ย หัวใจสมถกรรมฐานมีอะไรบ้าง อืม สมถกรรมฐาน กรรมฐานเป็นอุบายสงบใจ ส่วนวิปัสสนากรรมฐานเป็นอุบายสงบอะไรครับ อ่า เป็นอุบายสงบใจไหม ไม่ เป็นอุบายเรืองปัญญา นะ เป็นการเรืองปัญญานะครับ ต่างกันนะ สมถะเป็นการทำให้ใจสงบ อย่างเช่นพวกบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ย ส่วนวิปัสสนาเป็นการทำให้เกิดปัญญานะ ปัญญาเจริญขึ้นด้วยการพิจารณาไตรลักษณ์ เห็นไหม พิจารณาไตรลักษณ์ เห็นว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างเงี้ย เป็นลักษณะของวิปัสสนากรรมฐานนะครับ หัวใจสมถกรรมฐานมีอะไรบ้าง ก็มีนี่ครับ กายคตาสติ สติเป็นไปในกาย มีเมตตาพุทธานุสติ ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า มีกสิณการเพ่ง ธาตุสี่ อันนี้กำหนดธาตุสี่ ดินน้ำไฟลมนะครับ อย่างนี้ ข้อ สิบสาม ปัจจุบันมีการเจริญวิปัสสนากรรมฐานกันมาก อยากทราบว่าอารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐานคืออะไรบ้างนะ อารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐานคือสังขารทั้งหลาย ทั้งที่เป็นอุปาทินกะสังขารและอนุปาทินกะสังขาร สังขารมีใจคองและไม่มีใจคองทั้งหมดเลยนะครับ เป็นอารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐานนะ ข้อ สิบสี่ จริตคืออะไร เพราะเหตุไร เพราะเหตุใดจึงเจริญ จึงต้องเจริญกรรมฐานให้เหมาะสมกับจริต อ่า นี่สำคัญนะครับ จริตแปลว่าความประพฤติเป็นปกติของบุคคล ใช่ไหม อ่า ความประพฤติเป็นปกติของบุคคลนะครับ ทำไมต้องเจริญกรรมฐานให้ตรงกับจริตของตัวเองนะ เพราะเหตุว่ากรรมฐานแต่ละอย่างนะครับ เป็นที่สบายของคนแต่ละจริต ถ้าเจริญไม่เหมาะกับจริตก็กรรมฐานก็อาจจะสำเร็จได้ยากนะ นี่คือเหตุผลนะครับ นะ ง่ายๆ พุทธองค์ก็ก่อนที่จะแสดงธรรมให้ใครฟังก็พระองค์ทรงพิจารณาก่อนว่าคนนั้นมีจริตเป็นแบบไหนนะครับ อย่างชฎิลสามพี่น้องเนี่ยบูชาไฟก็แสดง แสดงอธิตปริยายสูตรใช่ไหม เห็นไหมต้องเข้ากับจริตเขาด้วยนะ ต่อไปข้อ สิบห้า สติปัฏฐานสี่คืออะไรบ้าง การกำหนดลมหายใจเข้าออก ชื่อว่าเจริญสติปัฏฐานข้อไหน โอเค สติปัฏฐานสี่นะครับนะ หนึ่ง กายานุปัสสนา สติปัฏฐาน สอง เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน สาม จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน สี่ ธัมมากายเวทนาจิตธรรมนะ จำสั้นๆ การที่กำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นเรื่องของกายานุปัสสนานะครับ ตั้งสติ คือกายใช้กายเป็นฐานนะครับ ต่อไปข้อ สิบหก ผู้เจริญมหาสติปัฏฐานต้องประกอบด้วยธรรมใดบ้าง จึงจะกำจัดวิชาโทมนัสได้ อืม สามตัวครับ หนึ่ง อาตาปี สอง สัมปชาโน สาม สติ นะ อาตาปีแปลว่าความมีความเพียรเผากิเลสให้เร่าร้อน สัมปชาโนรู้ทั่วพร้อม สติมามีสติ อืม ก็สัมปชัญญะสตินั่นแหละครับ อันเดียวกันนะครับ ต่อไปข้อ สิบเจ็ด สติปัฏฐานสี่ อันผู้ปฏิบัติธรรมอบรมให้บริบูรณ์เต็มที่แล้วย่อมมีอานิสงส์ไหม ห้าประการ หนึ่ง นะครับ สติปัฏฐานสี่นะ เพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย สอง ข้ามโสกะปริเทวะ ดับสูญแห่งทุกข์และโทมนัส บรรลุธรรม ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน นี่คืออานิสงส์การเจริญสติปัฏฐานสี่นะครับ ห้าข้อ ข้อ สิบแปด อารมณ์ของสติปัฏฐานคือมีอะไรบ้าง ภิกษุผู้เจริญสติปัฏฐานมีคุณสมบัติอะไร นี่ ก็สั้นๆ กาย อ่า กายเวทนาจิตธรรมนะ แล้วก็อารมณ์ก็จะมี หรือว่าคุณสมบัติก็มีอาตาปีสัมปชาโน แล้วก็สตินะครับ อันนี้อาจจะซ้ำข้อข้างบน แต่ก็พอเป็นแนวทางในการสอบ ข้อต่อไปข้อ สิบเก้า ทุกขขันธ์หรือทุกรวบยอด อืม หมายเอาอะไร มีหลักฐานอ้างอิงในบาลีธรรมจักรวัตนสูตรว่าอย่างไร โอ้ โอเคครับ ทุกขขันธ์นะครับ หมายเอาสังขารคือประชุมปัญจขันธ์ คือขันธ์ห้านะครับ อ๋อ นี่สวดตอนเช้านี่ ทวัดเช้า สังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ในธรรมจักรก็มีใช่ไหมนี่ คืออ้างอิงในธรรมจักรนะครับ คำแปลครับ โดยย่ออุปาทานขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์ หรือว่าเป็นทุกข์นั่นเอง อ่า ขันธ์ห้าเป็นทุกข์นั่นแหละครับ อ่า โอเค วันนี้ เอ่อ เราติวกันสัก สิบเก้า ข้อก็พอนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะ อี พี ที่สอง ที่สาม ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ ทบทวนเรื่อยๆนะครับ นะ ใกล้สอบแล้วนะ นักธรรมชั้นเอกวิชาธรรมวิจารณ์นะครับ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ